ปังมากแม่ ส่องโปรไฟล์ คิทตี้ ชิชา ประวัติการศึกษาที่ไม่ธรรมดา กระแสยังคงแรงอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ สำหรับซีรีส์เรื่อง เด็กใหม่ ที่นำแสดงโดย คิทตี้ ที่รับบทเป็น แนนโน ในเรื่อง สำหรับ คิตตี้ เธอมีชื่อจริงว่า ชิชา อามาตยกุล ชื่อเดิม กัญญาวี ภูมิสิริดล ชื่อเล่น คิตตี้ เกิดวันที่ ห้า สิงหาคม พศสองห้าสามหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นนักร้องนักแสดง และนางแบบ อดีตเคยเป็นหนึ่งในสมาชิก คิส มี ไฟ และเป็นอดีตสมาชิกค่าย กามิกาเซ่ สังกัด อาร์ เอส